สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ มาริกจาก RDD Car Center นะ ในเครือบริษัท R คเน Capital เพราะเราคือแหล่งรวมรถหมดสัญญาเช่า ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ วันนี้นะ ผมมีนะครับรถดีๆ มานำเสนอให้กับคุณลูกค้าอีกแล้วนะครับ ตามผมมานะครับ ว่าจะเป็นรถรุ่นอะไร ยี่ห้อไหน ตามผมมาครับ มาครับมาครับ วันนี้ผมพามารีวิวนะครับมาเป็นตัวรถขนของรถใหญ่กันบ้าง รถบรรทุกกันบ้างนะ ตัวนี้นะครับนานๆจะเข้ามาทีนะ เป็นตัว 6 ล้อเล็กนะ เป็นตัว 6 ล้อเล็กนะครับนะตอนนี้เหลือแค่ตัว 6 ล้อเล็กนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวตัว 6 ล้อใหญ่แบบนี้นะครับนะ ตัว 6 ล้อใหญ่แบบนี้เดี๋ยวจะมีทยอยเข้ามาอีกนะครับนะถ้าใครสนใจนะครับ ตัวนี้นะรีบติดต่อมานะครับนะ ตัวนี้นะครับเป็นตัว Isuzu นะสำหรับตัวนี้นะเป็นตัว Isuzu NMR นะครับนะ เป็นตัว NMR นะครับปี 2015 นะ เป็นรถยนต์ปี 2015 นะครับนะ ตัวนี้นะครับสนนราคานะอยู่แค่เพียง 339,000 บาทเท่านั้น 339,000 บาทนะครับ ได้ตัวรถบรรทุกนะครับ แบบนี้เอาไปใช้งานกันเลยนะ ใครสนใจอยู่นะครับ ติดต่อมานะ 0970829913 ผมมาเรื่อยๆทีมงานยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ เน้นย้ำเหมือนเดิมว่านะครับ ซื้อสดไม่เก็บแวต 7%เพิ่มเติมแล้วนะครับ พวกนี้น่าจะจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะนะไม่ชัวร์เหมือนกันนะ เดี๋ยวพูดคุยสอบถามกันอีกทีได้นะครับนะแล้วก็ตัวพวกเนี้ยนะจะเป็นตัวพวก NQR นะครับเนี่ยเป็นตัวพวก NQR นะ6ล้อใหญ่เดี๋ยวก็จะมีทยอยเข้ามาอีกนะครับนะพวกเนี้ยติดจองหมดแล้วนะ ติดจองหมดแล้วนะ เดี๋ยวจะแต่ว่าจะมีทยอยเข้ามาอีกนะครับนะโอเค เดี๋ยวผมพาไปรีวิวนะครับ แต่ละคันนะ ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด 3 คันนะครับ ตัว NMR นะ ราคานะครับจะเริ่มต้นแค่ 339,000 บาทนะครับนะส่วนคันสุดท้ายนะครับนะ เลขไมล์มันจะน้อยสุดนะ ราคาเริ่มอยู่ที่ 353,000 บาทนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมพาไปดูแต่ละคันนะครับนะมันเป็นรถปี 2015 นะครับ ลูกค้าถ้าพี่ๆนะ อยากดูรถนะครับ ก็นะนัดผมนะครับมาลิกนะ มาดูรถได้ก่อนนะครับ นัดมาดูรถได้ก่อนนะ ตัวนี้นะครับ ด้านหลังมันจะเป็นตู้บานสไลด์นะ เป็นตู้บานสไลด์นั้นเดี๋ยวผมพารีวิวให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นบานสไลด์แบบไหน แล้วข้างในเป็นภายในเป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่ะเริ่มจากที่คันแรกนะครับคันนี้นะ 853143 นี่นะครับนะ 853143 นะ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเปิดดูนะ ทั้งหมดเป็นเกียร์ธรรมดาเดินหน้า 5 สปีดทั้งหมดนะครับนะทั้งหมดเป็นเกียร์ธรรมดาเดินหน้า 5 สปีดทั้งหมดนะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวก่อนส่งมอบก็ทำความสะอาดนะลอกสติกเกอร์ต่างๆนะครับทำให้อยู่แล้วนะ ตัวนี้นะครับนะอ่ะดูอย่างเลขไมล์นะครับคันนี้นะ เลขไมล์ 96,221 กิโลเมตรนะครับที่ใช้ไปนะเลขไมล์ 400,000 กว่าๆแบบนี้นะครับนะ 400,000 ปลายๆเกือบ 500,000 ตรงนี้นะครับนะตัวรถบรรทุกเนี่ยมันวิ่งใช้งานเยอะอยู่แล้วนะครับวิ่งใช้งานเยอะอยู่แล้วเป็นปกตินะถ้าลูกค้าจะซื้อตัว รถมือสองรถหมดสัญญาเช่าแบบนี้นะครับรถบรรทุกมันวิ่งใช้งานเยอะปกติอยู่แล้วแต่ว่านะครับให้ มั่นใจได้เลยว่ารถของเราเนี่ยมันเข้าศูนย์นะครับตรวจเช็คระยะตลอดนะครับตรวจเช็คระยะตลอดนะตามรอบระยะเวลาอยู่แล้วนะครับนะลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับไม่มีการกลับไม่มีการกอไม้ไม่มีย้อมแมวนะลูกค้านะครับนะตัวเนี้ยนะครับมันจะลูกค้าเข้ามาดูรถได้นะครับเห็นสภาพรถเป็นแบบไหนก็คือเป็นแบบนั้นนะแล้วก็นะครับเลขไมล์เนี่ยมันไม่มีการกลับไม่มีการกรอไมล์อยู่แล้วแต่ว่ารถเข้าศูนย์นะครับตรวจเช็คระยะนะครับเปลี่ยนถ่าย อะไรต่างๆนะครับตามรอบระยะเวลาอยู่แล้วนะครับนะด้านในก็จะเป็นเบาะหนังนะครับสีดำแบบนี้นะเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นะครับ นะเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นะแล้วก็ช่องเก็บของนะครับนะก็ แอร์นะครับเย็นสบายไม่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นอับเลยนะแอร์เย็นสบายนะครับไม่ใช่รถน้ำท่วมนะลูกค้ามันไม่ใช่รถน้ำท่วมนะครับนะไม่ใช่รถน้ำท่วมนะ ไม่ใช่รถน้ำท่วมนะครับ น้ำทั้งหมดมันไม่ใช่รถน้ำท่วมนะครับ นี่ตัว อันนี้น่าจะเป็น FM AM นะก็ วิทยุได้นะครับ FM AM ได้นะ ภายในนะครับตรงนี้ก็เป็นช่องนะครับเก็บของเก็บเอกสารด้านบนแล้วก็ที่บังแดดตรงนี้นะครับนะคอนโซลก็กว้างเป็นพวงมาลัยแบบนี้นะเป็นพวงมาลัยแนวนอนแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะโอเคนะครับเดี๋ยวให้ดูยางก่อนนะครับให้ดูยางก่อน นะอย่างตัวนี้เป็นยางของ Bridgestone นะครับยาง Bridgestone นะปีเท่าไหร่เนี่ย นะ ยางตัวนี้เป็นยางปี 2022ขออภัยทีครับเป็นยางปี 2024 นะเห็นไหมยางปี 2024 นะลูกค้าขนาดรถวิ่งมา 500,000 โลแต่ก็เปลี่ยนยางตามรอบระยะเวลาอยู่แล้วเนี่ยดอกยางยังลึกๆอยู่เลยนะครับนะเป็นตัว6ล้อนะครับเป็นตัว6ล้อเตี้ยนะ6ล้อเล็กแบบนี้นะครับ นี่นะให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ก่อนให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะแต่ละคัน นะครับก็เป็นเสียงแบบนี้เลยนะตัว6ล้อนะครับ นะเป็นเครื่องดีเซลนะเดี๋ยวเครื่องดีเซลนะเดี๋ยวคันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมให้ดูตัวสำเนาเล่มแล้วกันนะเนี่ยยาง Bridgestone นะครับนะสำหรับคันแรกเป็นยาง Bridgestone ทั้งหมดเลยเนี่ยให้ดูช่วงล่าง เป็นยังไงนะไม่ได้มีร่องรอยสนิมนะครับเห็นไหมลูกค้ารถมันไม่ได้ จมน้ำนะไม่ได้จมน้ำนะครับมันวิ่งบรรทุกหนักเฉยๆแค่นั้นเองนะครับเนี่ยตัวนี้นะ เดี๋ยวเปิดบานสไลด์ให้ดูเดี๋ยวเปิดบานสไลด์ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเปิดบานสไลด์ให้ดูนะ ตรงนี้เปิดได้ไหม นะบางอันบานสไลด์มันก็จะหนืดๆหน่อย เปิดได้ปกติ นี่นะตัวบานสไลด์มันจะเป็นแบบนี้นะครับนะเนี่ยเป็นบานสไลด์แล้วก็มันจะแบ่งเป็น4ช่องนะครับซ้ายขวานะ มันจะแบ่งเป็น4ช่องซ้ายขวานะครับแบ่งเป็นช่องๆแบบนี้นะแล้วก็มีรูแบบนี้นะแล้วก็ช่องด้านบนมันก็จะว่างนะครับนะพื้นที่ว่างนะเดี๋ยวผมพาปีนขึ้นไปดูนะผมพาปีนขึ้นไปดู เดี๋ยวเปิดฝั่งนี้ให้ก่อนนะครับเปิดฝั่งนี้ให้ดูก่อนนะ เป็นรถบานสไลด์นะ เป็นรถบรรทุกนะครับบานสไลด์แบบนี้ นะครับพื้นที่เนี่ยสองฝั่งนะครับมันจะไม่เท่ากันนะหน้าหลังแบบนี้มันจะไม่เท่ากันเนี่ย ความกว้างนะครับมันจะไม่เท่ากันตัวนี้มันจะลึกกว่านะครับขนได้เยอะกว่านะรถตัวนี้มันจะเอาไปใช้ตัวขนน้ำนะครับนะเขาไปใช้ขนน้ำขนแพ็คน้ำนะครับหรือว่าขนส่งต่างๆเนี่ยครับ นะเดี๋ยวผมปีนให้ดูนะ เดี๋ยวผมปีนขึ้นไปให้ดูนะ ผมปีนให้ดู นะไปดู กัน นะครับ นะเดี๋ยวให้ช่องดูเนี่ยข้างบนก็มีช่องว่างนะ เนี่ยครับตัวช่องนะแต่ละมันจะไม่เท่ากันนะครับเนี่ย นะอย่างตัวห้องที่1ตรงเนี้ยที่ผมยืนอยู่นะครับนะมันก็จะแคบกว่าห้องด้านหลังตรงนี้นะครับ นะเหมือนกันห้องด้านหลังตรงฝั่งนี้แคบฝั่งหน้าด้านนี้ก็จะกว้าง นะครับนะเป็นบานสไลด์แบบนี้นะครับนะก็วางของนะบรรทุกของได้เยอะๆเลยนะครับบรรทุกของได้เยอะๆเลยนะ ตัวนี้นะครับ นี่นะมันก็ ทะลุกันแบบนี้ได้นะครับ นี่นะเป็นตัวบานสไลด์แบบนี้นะครับนะ มีทั้งหมด3คันให้เลือกนะลูกค้ามีทั้งหมด3คันให้เลือกนะ มีทั้งหมดให้เลือก3คันนะครับนะลูกค้าก็นะเข้ามาเลือกเข้ามาดูได้นะครับเข้ามาเลือกเข้ามาดูได้ นะครับหรือว่าถ้ายังไม่ถูกใจเข้ามาเลือกดูแล้วยังไม่ถูกใจนะก็รอล็อตต่อไปได้นะ ดูเนี่ยเดี๋ยวจะเข้ามาอีกเยอะเลยนะครับ นะแล้วก็อย่างดูคันนี้นะอย่างมาดูคันนี้นะครับ นะดูคันนี้นะครับนะ คันเมื่อกี้เลขไมล์ 490,000 นะครับคันนี้เลขไมล์ 369,508 กิโลเมตรนะครับนะที่ใช้ไปนะก็เหมือนกันแอร์เย็นสบายไม่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นอับเลยนะครับนะภายในเดี๋ยวทำความสะอาดให้นะครับก่อนส่งมอบนะเศษขยะแบบเนี้ยเดี๋ยวเก็บทิ้งให้นะครับนะเก็บทิ้งให้นะครับตัวอะไรเนี่ยแม่แรงต่างๆนะครับอยู่ครบนะเป็นกุญแจ1ดอก กุญแจนะครับมี2ดอกแบบนี้นะก็ตัวหุ้มไว้ นะครับ อันนี้ระบบอื่นๆต่างๆนะครับก็ใช้งานได้นะครับปกติเลย นะ ระบบอื่นๆนะครับใช้งานได้ปกตินะ ไฟสูงไฟต่ำนะครับนะไฟเลี้ยวต่างๆ นะครับใช้งานได้ปกติเลยนะตัว นะลูกค้าเข้ามาเลือกดูได้นะลูกค้าเข้ามาเลือกดู เดี๋ยวเข้ามาเลือกดูกันได้นะ นะครับ นะด้านหลังเป็นเหมือนกันเลยเป็นตู้เหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ3คันนะ เป็นตู้เหมือนกันทั้งหมดเลย3คันนะครับอย่าง2คันนี้ที่ผมพาดูไปเนี่ยครับมันจะเป็นตัวราคา 339,000 บาทนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวไปดูคันสุดท้ายกันนะครับไปดูคันสุดท้ายกันนะครับนะตัวนี้เป็นยาง Bridgestone เหมือนกันนะเป็นยาง Bridgestone เหมือนกันนะอย่างตัวนี้ได้เป็นยางปี 2000 เท่าไหร่เป็นยางปี 24 เหมือนกันนะครับนะ ยางปี 24 ก็ดอกยางลึกใช้งานได้อยู่นะครับนะยังอยู่ครบเลยนะเนี่ยเป็นล้อเจาะแบบนี้แล้วนะ ตัวนี้นะครับนะแล้วก็มาดูคันสุดท้ายนะนี่ นะมาดูคันสุดท้ายนะครับ นี่นะคันสุดท้ายนะครับ ผมให้ดูหน่อยแล้วกัน นี่เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ NMR ตัวนี้นะครับ นะเป็น NMR นะครับ ไหนอย่างคันนี้นะครับเลขไมล์ 245,998 กิโลเมตรนะแต่ตัวนี้มีไฟเครื่องขึ้นโชว์นะครับนะลูกค้าเข้ามาเช็คดูก่อนได้ว่ามันเป็นตรงไหนนะครับนะเข้ามาเช็คดูก่อนได้นะเพราะว่ามันก็มีเสียงเครื่องอยู่เหมือนกันนะสำหรับคันนี้นะครับเข้ามาเช็คดูก่อนได้นะครับนะว่าถ้าลูกค้ารับรถได้นะรับได้แต่ไมล์นะครับมันไม่เยอะมากไมล์มัน 250,000 เท่านั้นเองนะครับนะไมล์มันพอๆกับกระบะเลยนะไมล์มัน 250,000 เท่านั้นเองนะลูกค้าก็เอาไปใช้งานได้นะครับนะเดี๋ยวเปิดบานสไลด์ให้ดูอันสุดท้ายแล้วกัน นะเปิดบานสไลด์ให้ดูแล้วกันนะครับ นะสักครู่หนึ่ง ตอนเริ่มมันจะยากหน่อยบานสไลด์เนี่ย มันติดติดขัดขัดสักหน่อยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดบานสไลด์ให้ดูก่อน เนี่ยครับบานสไลด์นะเปิดได้หมดเลยนะครับ เนี่ยมันก็เก็บของขนของได้นะเป็นล็อกๆแบบนี้นะครับก็เหมาะนะเหมาะขนของแบบนี้นะครับของมันจะไม่ไหลรวมกันแล้วก็นะครับแล้วมันก็จะไม่นะครับละเกะละกะนะครับนะวางเป็นล็อกๆได้ นะตัวนี้นะครับนะ ให้ดูนะตัว6ล้อเล็กแบบนี้นะมีทั้งหมด3คันนะครับนะเดี๋ยวผมพาไปดูเล่มทะเบียนหน่อยไปดูเล่มทะเบียนหน่อยนะว่าเล่มทะเบียนเป็นยังไงกันบ้าง นะครับ เดี๋ยวพาดูเล่มทะเบียนหน่อยนะ ครับพาดูเล่มทะเบียนหน่อย ขอดู มีสำเนาเล่มไหม นะเดี๋ยวขอดูหน่อยนะ สำเนาเล่มหรือว่าอยู่ฝั่งนู้น สักครู่นะครับนะรถมันมีเล่มทุกคันนี่ ดูตัวนี้นะสำเนาเล่มนะครับ นี่นะสำเนาเล่มนะครับ นี่นะเนี่ยรายการจดทะเบียนนะครับ นะจดปี58รถปี2015นะ รถปี2015นะครับนะ เนี่ยก็ลักษณะเนี่ยครับจดมาเป็นบรรทุกเฉพาะกิจนะครับบรรทุกขวดเครื่องดื่มนะครับนะสีก็ตามนี้เลยขาวแดงเขียวเหลืองฟ้า นะครับ นี่นะตัวเครื่องต่างๆนะครับเป็นรถบรรทุกส่วนบุคคลนะตัวนี้นะครับ นะเครื่องยนต์นะครับนะ2,900นะครับ2,900นะ ขอโทษทีนะครับน้ำหนักรถนะ2,900นะครับนะ แต่ตัวนะครับเครื่องยนต์4สูบ130แรงม้านะ เนี่ย130แรงม้านะครับ เลขเครื่องยนต์นะครับต่างๆนะตัว Isuzu NMR ตัวนี้นะครับ นี่ยาง2เพลานะครับ4ล้อยาง6เส้นนะ เป็นตัว6ล้อเล็กนะครับ นี่นะครับนะก็เจ้าของรถลำดับที่1ก็อาคเนแคปิตอลนะ ขออภัยทีนะ เจ้าของรถนะครับเป็นบริษัทนี่นะเป็นบริษัทนี้นะครับ นำยุคจำกัดนะก็คือบริษัทในเครืออาคเนแคปิตอลนะเนี่ยผู้ถือกรรมสิทธิ์ก็เป็นบริษัทอาคเนแคปิตอล นะครับผู้ประกอบการขนส่งก็บริษัทนี้นะครับนะลูกค้าก็เอาออกไปแล้วก็จดทะเบียนใหม่ได้นะครับเอาออกไปจดทะเบียนใหม่ได้นะเป็นชื่อบริษัทของลูกค้าเองได้นะครับ นะเป็นชื่อบริษัทของลูกค้าเองได้นะ โอเคนะครับนะโอเค นะครับ นะผมสรุปให้อีกหนึ่งทีนะครับกับ3คันนี้นะเป็นตัว Isuzu นะ Isuzu NMR นะครับนะมีทั้งหมด3คันนะเป็นตัว6ล้อเล็กแบบนี้นะครับสนนราคานะ เริ่มต้นแค่เพียง 339,000 บาทนะ2คันข้างหน้านะเลขไมล์ 450,000 490,000 แล้วก็ 300,000 กว่า แล้วก็ตัวนี้เลขไมล์ 250,000 นะครับราคา 353,000 บาทใครสนใจนะครับคันไหนนะนัดนะครับผมได้นะเข้ามาดูรถนะครับเข้ามาดูเข้ามาเลือกรถได้นะ 0970829913 ผมมาลิกและทีมงานยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ และก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปนะครับรถดีๆราคาดีๆแบบวันนี้อีกนะครับสำหรับใครนะที่กำลังหารถอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะติดต่อมานะครับ 0970829913 นะครับผมมาลิทีมงานยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ